สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ บทความวิชาการเรื่อง สร้างเกราะป้องกันโควิดกับหมอแสงศูนย์อนามัยที่สิบสองยะลานะครับ ในขณะที่ ปัจจุบันมีการระบาดของโควิด สิบเก้า ทั่วโลกและรวมถึงประเทศไทยซึ่งมีการระบาดมาต่อเนื่องยาวนานพอสมควรนะครับ แล้วก็หลายคนก็มีคำถามเข้ามาว่า จะติดโรคหรือยัง นะครับจะป้องกันตัวเองได้อย่างไร ซึ่งตรงนี้เนี่ยมีคำตอบง่ายๆสำหรับวันนี้ที่พวกเราจะสามารถ ป้องกันตัวเองให้ปลอดภัยจากโควิดได้ ภายใต้มาตรการต่างๆ ที่ทาง ภาครัฐได้ออกมาเช่นอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติก็จะเป็นช่องทางหนึ่งในการที่จะป้องกันให้เราปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ผมขออนุญาตสรุป วิธีการปฏิบัติตัวที่จะป้องกันโควิด สิบเก้า เป็นสองประการหลักๆนะครับ สิ่งแรกเลยประการที่หนึ่งก็คือ ป้องกันเชื้อเข้าสู่ร่างกาย นะครับในส่วนที่สองก็คือ สร้างเสริมภูมิคุ้มกันคือสร้างเกราะภายในร่างกาย ให้เรามีความแข็งแรงและทนต่อเชื้อมากขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นในสองประเด็นนี้จะขออนุญาต ขยายความให้รายละเอียดนะครับในประการที่หนึ่ง นะครับการป้องกันเชื้อเข้าสู่ร่างกายเนี่ย มีหลักการสำคัญสำคัญ สรุปได้ประมาณห้าประการ หรือห้าข้อนะครับข้อที่หนึ่งก็คือ กินร้อน เราจะต้องกินอาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆนะครับเพราะเราทราบอยู่แล้วว่าเชื้อไวรัสโคโรนา นะครับหรือที่เป็นสาเหตุของโควิด สิบเก้า เนี่ย อาจจะปนเปื้อนอยู่ในอาหารที่เรารับประทานเข้าไป ถ้าเป็นอาหารที่ค้างมื้อ นะครับไวรัสอาจจะเจริญเติบโตแล้วก็นำสู่การติดเชื้อได้เพราะฉะนั้นเน้นเรื่องของกินร้อนเพราะฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ยอาหารดิบ นะครับอาหารสุกๆดิบๆควรจะหลีกเลี่ยงไว้ก่อน นะเน้นอาหารสุกและปรุงเสร็จใหม่ๆนะครับ ประการที่สองก็คือช้อนกลาง นะครับ การใช้ช้อนกลางนะครับก็จะช่วย ให้เราลดโอกาสปนเปื้อนของเชื้อไวรัสจากคนที่ร่วมรับประทานอาหารด้วย นะหรือมีหลายกระแสพูดกล่าวกันว่าช้อนใครช้อนมัน เพราะว่าช้อนกลางนี่ก็อาจจะไม่ปลอดภัยถ้าเราใช้มือที่ปนเปื้อนเชื้อโรคแล้วก็ไปจับช้อนกลาง แล้วคนอื่นมาจับต่อเนี่ยก็อาจจะเกิดการแพร่เชื้อได้ เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องลงไปถึงช้อนใครช้อนมัน นะครับแยกช้อนของใครของคนนั้น นะหรือให้ดีก็คือแยกอาหารสำหรับเฉพาะคน นะครับก็คือไม่ตั้งวงกินรับประทานอาหารด้วยกัน นะครับ แต่ถ้าจะใช้ช้อนกลางตั้งวงรับประทานอาหารพร้อมกันในครอบครัวก็เป็นไปได้ครับแต่ว่าทุกคนจะต้องหมั่นล้างมือทั้งก่อนและหลังรับประทานอาหารก็จะช่วยลดการแพร่เชื้อได้ นะครับ ประการที่สามนะครับ ก็คือเรื่องของล้างมือซึ่งที่เมื่อครู่พูดถึง เน้นว่าทุกคนควรจะต้องล้างมือบ่อยๆด้วยน้ำและสบู่ ทำไมเหรอครับถึงต้องล้างด้วยน้ำและสบู่ เพราะว่ามือของเราเนี่ย ในชีวิตประจำวันเราสัมผัสกับสิ่งต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นโต๊ะ นะครับลูกบิดประตู นะครับราวบันได หรือก๊อกน้ำในห้องน้ำหรือไปกระทั่งโทรศัพท์ ที่เราสัมผัสนี่นะครับอาจจะมีละอองเสมหะที่มีไวรัสปนเปื้อนติดอยู่ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่ เราเอามือไปสัมผัสกับ พื้นผิวที่มีไวรัสปนเปื้อนอยู่เนี่ยแล้วเอามา สัมผัสกับใบหน้าปากจมูก อันนี้ก็จะเป็นช่องทางของ เชื้อโรคที่จะเข้าสู่ร่างกายตามเยื่อบุต่างๆเพราะฉะนั้นนะครับก็เน้นล้างมือบ่อยๆด้วยน้ำและสบู่ถ้าตามที่กรมอนามัยแนะนำก็คือล้างมือเจ็ดขั้นตอนเพื่อให้ทั่ว ทุกบริเวณ ทั้งฝ่ามือหลังมือข้อมือและซอกนิ้วมือนะครับและที่สำคัญที่สุดให้ล้างนานสัก ยี่สิบวินาทีนะครับ หรือในกรณีที่จำเป็น ออกนอกบ้านหรือในสถานที่ที่เราหาอ่างล้างมือน้ำและสบู่ไม่ได้เราก็สามารถใช้เจลแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อทำความสะอาดมือเป็นประจำอันนี้ก็จะช่วยลด การสัมผัสเชื้อโรคที่จะเข้าไปสู่ร่างกายได้เพราะฉะนั้นสูตรสำเร็จกินร้อนช้อนกลางล้างมือก็ยังใช้ได้และสามารถป้องกันโรคติดต่อทางเดินหายใจได้เกือบทั้งหมดนะครับรวมทั้งโควิด สิบเก้า ด้วย นอกจากนั้นในช่วงที่มีการระบาด สามวิธีข้างบนยังไม่สามารถที่จะมั่นใจได้ว่าจะป้องกันเชื้อเข้าสู่ร่างกายได้ ท่านจะต้องสวมหน้ากากอนามัยเมื่อออกนอกบ้านออกนอกเคหสถาน นะครับเพราะว่าเวลาเราออกนอกบ้านเนี่ยหรือจำเป็นต้องออกนอกบ้าน ไปอยู่ในที่ชุมชนไปพูดคุย นะครับหรือเดินตามท้องถนนมี คนไอจาม อยู่ใกล้ๆเราก็มีโอกาสที่จะสัมผัส ละอองน้ำลายที่มีเชื้อไวรัส เข้า สู่ตัวเราได้เพราะฉะนั้นหน้ากากอนามัยที่เราสวมเนี่ย ก็ป้องกันการสูดดมเอาละอองน้ำลายที่มีเชื้อไวรัสเข้าสู่ร่างกายเพราะฉะนั้นเน้นนะครับณตอนนี้ยังไงก็ตามเมื่อออกนอกบ้านจะต้องสวมหน้ากากอนามัย เพื่อป้องกันการรับเชื้อนะครับ และประการสุดท้ายในการป้องกันการรับเชื้อเข้าสู่ร่างกายก็คือ การรักษาระยะห่างทางสังคม นะครับเราเรียกว่า social distancing นะครับ ที่สำคัญ กว่า social distancing นะครับ ก็คือเรื่องของ การรักษาระยะห่างทางร่างกาย ห่างกันจากบุคคลอื่นประมาณสองเมตร ตลอดเวลา นะครับคำว่า social distancing นี่ก็คืออยากจะให้ลดกิจกรรมทางสังคม กิจกรรมการรวมตัวกันออกกำลังกายกิจกรรมการรวมตัวกันทำพิธีกรรมทางศาสนา นะครับ ดูคอนเสิร์ตฟังเพลง เหล่านี้ก็ให้ลดลง นะครับแต่กิจกรรมทางสังคมบางอย่างเราอาจจะต้องยังคงอยู่เช่น ความผูกพันและความสัมพันธ์ในครอบครัว อาจจะยังต้องดำเนินกิจกรรมสร้างความสัมพันธ์กันต่อเนื่องแต่ด้วยวิธีที่ เปลี่ยนแปลงไป แทนที่จะมาสังสรรค์กันในครอบครัวก็อาจจะพูดคุยกันผ่านโซเชียลมีเดียผ่านโทรศัพท์วิดีโอคอล นะครับซึ่งปัจจุบันทุกบ้านทุกครัวเรือนก็จะมีอุปกรณ์พวกนี้พร้อมที่จะทำให้เรามีปฏิสัมพันธ์กับสังคมรอบข้างได้กับเพื่อนฝูงได้โดยที่ไม่เหงาไม่โดดเดี่ยวแต่เราจะไม่อยู่ใกล้กันนะครับและ รักษาระยะห่าง เมื่อจำเป็นต้องไปในที่สาธารณะก็รักษาระยะห่างสองเมตรเพื่อให้แน่ใจได้ว่าเราจะไม่สัมผัสกับฝอยละอองน้ำลายที่ออกมาจากคนข้างเคียงเพราะฉะนั้นห้าประการนี้นะครับกินร้อนช้อนกลาง ล้างมือนะครับ แล้วก็สวมหน้ากากอนามัย และสิ่งสุดท้ายก็คือ รักษาระยะห่างทางด้านร่างกายและสังคมก็จะช่วยให้เราปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ได้นะครับ นอกจากนั้น ในช่วงที่ โควิด สิบเก้า กำลังระบาด แล้ว ประเทศไทยเราก็พยายามทุก สรรพกำลังที่จะลด ความรุนแรงและลดการระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับสิ่งที่เราจะต้องสร้าง ควบคู่ไปกับการป้องกันเชื้อจากภายนอกเข้าสู่ร่างกายก็คือสร้างเกราะภายในร่างกายของเราให้แข็งแรง นะครับวันร้ายคืนร้ายอาจจะมีเชื้อโรคเข้ามาสู่ในร่างกาย นะครับถ้าภูมิคุ้มกันเราดีเชื้อโรคก็อาจจะถูกกำจัดออกไป โดยที่เราไม่มีอาการ หรือ อาจจะปรากฏอาการแต่ไม่รุนแรง นะครับอันนี้ก็คือเมื่อร่างกายเรามีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงเราจะสร้าง ภูมิคุ้มกันของเรา ให้มีความแข็งแรง ปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ได้อย่างไร นะครับขอสรุปเป็นข้อๆดังนี้ ข้อแรกเลยการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ถ้าเราออกกำลังกาย อย่างสม่ำเสมอ นะครับอย่างที่เราเรียกว่าการออกกำลังกายแบบแอโรบิกนะครับก็จะช่วยให้ปอดและหัวใจเราแข็งแรง นะเมื่อปอดแข็งแรงเนี่ยก็ เรารู้อยู่แล้วโควิด สิบเก้า เนี่ยจะ โจมตีที่ปอด นะครับและเกิดอาการของการหายใจล้มเหลวแล้วก็รุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้เพราะฉะนั้นถ้าพื้นฐานปอดเราเป็นปอดที่แข็งแรงโอกาสที่เชื้อโจมตีและจะเกิดอาการรุนแรงก็จะน้อยกว่าปกตินะครับ นอกจากนั้นการออกกำลังกายก็ หลากหลาย แล้วต้องให้เหมาะกับแต่ละคนแต่ละช่วงวัย ยกตัวอย่างเช่นผู้สูงอายุเนี่ยก็สามารถออกกำลังกายที่บ้าน นะครับ โดยใช้ อี เจ็ดสิบห้า ซึ่งเป็นโปรแกรมออกกำลังกายที่เหมาะกับผู้สูงวัยนะครับทำให้สุขภาพร่างกายแล้วก็เป็นการออกกำลังกายที่ไม่รุนแรง หรือท่านอาจจะใช้ ที ยี่สิบห้า ซึ่งมีความรุนแรงเหมาะสำหรับกับ เด็กวัยรุ่นและคนทำงานบางคนที่ออกกำลังกายเป็นประจำ หรืออาจจะใช้โปรแกรมอนามัย สามสิบ นะครับซึ่งเป็นโปรแกรมการออกกำลังกายที่มีทั้งการสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแล้วก็สร้างความแข็งแรงของหัวใจและปอดควบคู่กันไปในตัวท่านสามารถเปิดดูได้ตามลิงก์ต่างๆตาม YouTube นะครับ พิมพ์คำว่าอนามัย สามสิบ นะครับ อี เจ็ดสิบห้า หรือ ที ยี่สิบห้า เข้าไปท่านก็จะเห็น YouTube แนะนำการออกกำลังกายอยู่บ้านก็สามารถออกกำลังกายได้โดยไม่ต้องไป เข้าไปในยิมเพราะในช่วงนี้เนี่ยยิมก็จะปิด กันเกือบทั้งหมดนะครับเราไม่ต้องไปเสี่ยงในยิมไม่ต้องไปเสี่ยงในที่สาธารณะที่คนออกกำลังกายเยอะๆนะครับเราก็อาศัยออกกำลังกายอยู่กับบ้านหรือแม้กระทั่งโยคะ นะครับ ในท่านที่ออกกำลังกายด้วยโยคะเป็นประจำ หรือถือเป็นโอกาสสำหรับคนที่ไม่เคยออกกำลังกายเลย เมื่ออยู่บ้านกับครอบครัวก็หันมาออกกำลังกายนะครับ นอกจากการออกกำลังกายประการที่สองที่จะสร้างภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงก็คือ การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ นะมีอาหารเมนูอาหารที่ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยอยู่มากมาย ผักและผลไม้ถือเป็นเมนูอาหารที่ช่วยสร้างเสริมภูมิคุ้มกัน โดยเฉพาะสร้างความแข็งแรงของเม็ดเลือดขาวนะครับ เรามีเม็ดเลือดขาวอยู่หลายชนิดที่จะสร้างภูมิคุ้มกัน รวมทั้ง ที่ ภาษาวิชาการเรียกว่า เอ็น เค cell หรือ Natural Killer Cell นะครับ ถ้าท่านทานผักผลไม้เยอะๆนะครับ พักผ่อนนอนหลับเพียงพอ เอ็น เค cell ในร่างกายก็จะแข็งแรง เมื่อไวรัสเข้าสู่ร่างกายก็จะถูกกำจัดออกโดย เอ็น เค cell อันนี้นะครับ พืชตัวอย่างของพืชผักผลไม้ที่ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันนะ ก็มีตั้งแต่มะขามป้อม นะครับ มะละกอ นะครับ แล้วก็ธัญพืชต่างๆนะครับ เมล็ด พืชและธัญพืชเนี่ยก็จะมีเป็นแหล่งสำคัญของธาตุสังกะสี ซึ่งสังกะสีเนี่ยก็จะเป็นตัวที่สร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายให้มีความแข็งแรง นอกจากนั้นยังมีสมุนไพรบางชนิด ที่ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน เราก็สามารถที่จะเลือกใช้สมุนไพรได้ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับขมิ้นชัน ซึ่งปัจจุบันพบว่าทำให้ร่างกายภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงขึ้น นะครับ ฟ้าทลายโจรที่กล่าวขวัญกันถึง อย่างแพร่หลายในยุคที่โควิด สิบเก้า ระบาด ก็จะช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน และรักษาการหวัดเบื้องต้นได้นะครับ นอกจากการออกกำลังกาย การเลือกรับประทานอาหาร นะครับ ในช่วงที่ อยู่บ้าน หยุดเชื้อเพื่อชาติ ถ้าเราอยู่บ้านแล้วอยู่นิ่งๆ เฉยๆ กินอาหารมาก ก็จะทำให้น้ำหนักเพิ่มขึ้น นะครับ สิ่งสำคัญอันหนึ่งที่เราจะทำให้เราปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ก็คือ การลดน้ำหนัก เพราะอะไรหรือครับ เพราะว่า โรคอ้วน นะครับ เป็นกลุ่มเสี่ยงอันหนึ่งที่ทำให้เมื่อเป็นโควิด สิบเก้า แล้ว มีโอกาสที่จะป่วยรุนแรงและเสียชีวิตได้สูง เป็นอันดับสามหรืออันดับสี่รองจากเบาหวานและโรคหัวใจ นะครับ โรคอ้วนก็เป็นความเสี่ยงอันดับต้นๆนะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เราก็ถือวิกฤตเป็นโอกาส นะครับ ในเมื่อ work from home อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติแล้ว ก็ควบคุมอาหาร ถือเป็นโอกาสที่จะลดน้ำหนัก ไปในตัวนะครับ อันนี้ก็จะช่วย ให้เราปลอดภัยจากโควิดได้ สิ่งสำคัญอีกประการหนึ่งก็คือความเครียดนะครับ การที่เราอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ บางท่านอาจจะเครียด บางท่านอาจจะเสพข่าวตามหน้าสื่อต่างๆมากเกินไปทำให้เกิดความเครียด ความเครียดก็จะเป็นตัวบ่อนทำลายภูมิคุ้มกันในร่างกาย ทำให้ เอ็น เค เซลล์ หรือเซลล์เม็ดเลือดขาวของเราเนี่ยทำงานได้ไม่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาโอกาสลดความเครียด การออกกำลังกายที่กล่าวไว้ข้างต้น ก็สามารถที่จะช่วยลดความเครียดได้นะครับ การพูดคุยกับเพื่อนฝูงผ่านสื่อต่างๆ หรือพูดคุยกับคนในบ้าน โดยพยายามรักษาระยะห่างไว้ ก็จะช่วยให้เราลดความเครียด ร้องเพลง ดูหนัง ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ อ่านหนังสือนะครับ ก็จะช่วยลดความเครียดได้ ยังมีกิจกรรมในครอบครัวที่จะช่วยลดความเครียด และเป็นประโยชน์กับครอบครัวอีกหลายอย่าง เช่น การเล่านิทานให้ลูกฟัง อันนี้ก็นอกจากลดความเครียดในครอบครัวแล้ว ก็จะส่งเสริมพัฒนาการให้กับลูกน้อยในครอบครัวด้วยนะครับ แต่อย่าลืมนะครับ การที่เราจะเล่านิทานเนี่ย เราก็จะรักษาระยะห่าง และสวมหน้ากากถ้าเราจะต้องไปอยู่ใกล้ชิดกับลูกนะครับ แต่เราก็สามารถทำได้ แล้วก็จะเป็นการส่งเสริมพัฒนาการทั้งด้านภาษานะครับ แล้วก็จริยธรรมคุณธรรมไปในตัวจากการเล่านิทานให้ลูกฟังนะครับ อันนี้ก็สามารถทำได้ในครอบครัวช่วยลดความเครียดแล้วยังได้ผลประโยชน์อย่างอื่นตามมา ประการที่ห้านะครับ ในการที่จะสร้างเกราะภูมิคุ้มกันในร่างกาย ก็คือเรื่องการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะครับ ผู้สูงอายุอาจจะต้องนอนหลับให้ได้วันละ แปดถึงสิบ ชั่วโมง กลุ่มคนวัยทำงานก็ต้อง หกถึงแปด ชั่วโมง ในการพักผ่อนนอนหลับ ถ้าเราได้นอนพักผ่อนร่างกายได้รับการพักผ่อนที่เพียงพอ ก็จะช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน ไม่ว่าจะเป็นเม็ดเลือดขาวนะครับ ระบบน้ำเหลืองนะครับ ก็จะช่วยให้เกิดภูมิคุ้มกันที่ดี และเมื่อโชคร้ายไปสัมผัสกับเชื้อไวรัสเข้า ร่างกายก็ยังมีภูมิคุ้มกันที่จะเป็นทหารมาจับกินเชื้อโรค และจัดการกับเชื้อโรคได้ เพราะฉะนั้นการนอนหลับพักผ่อนถือเป็นเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ประการสุดท้ายในการที่จะสร้างเสริมเกราะภายในร่างกายของเราให้มีความแข็งแรง และสามารถต่อสู้กับไวรัสเมื่อข้าศึกมาโจมตีได้ ก็คือเรารู้อยู่แล้วว่าไวรัสโควิด สิบเก้า มักจะโจมตีที่ปอดเป็นหลัก เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูแลบำรุงรักษาปอดเราให้แข็งแรง ลดการสูบบุหรี่ ลดการดื่มสุราดื่มเหล้าแอลกอฮอล์ นะครับ ลดละเลิกบุหรี่ก็จะช่วยให้ปอดของเราเนี่ยแข็งแรง แล้วก็ในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูงเช่น มี พี เอ็ม สองจุดห้า ค่อนข้างเยอะ นะครับในบางพื้นที่ที่มีการเผาป่าหรือมีกลุ่มควัน จากรถจากการก่อสร้างก็ต้องสวมหน้ากากอนามัย เพื่อที่เราจะสูดดมเอา พี เอ็ม สองจุดห้า เข้าไปให้น้อยที่สุดเพื่อให้ปอดของเราแข็งแรง เพราะฉะนั้น โดยรวมแล้วการสร้างเกราะ ภายในร่างกายนะครับทั้งหกประการ ได้แก่การออกกำลังกายการเลือกรับประทานอาหาร การควบคุมน้ำหนัก นะครับการคลายเครียด ด้วยวิธีการต่างๆนะครับรวมถึงการนั่งสมาธิ การนอนหลับพักผ่อนที่เพียงพอและดูแลรักษาปอดของเราให้แข็งแรงทั้งหกประการ ก็จะเป็นวิธีการที่เราสร้างเกราะภายในของเราให้แข็งแรง และสามารถที่จะ สู้รบกับโควิด สิบเก้า เมื่อมัน บุกเข้ามาสู่ร่างกายของเรานะครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นวิธีการสร้างเกราะทั้งเกราะป้องกันเชื้อจากภายนอก และเกราะภูมิคุ้มกันภายในร่างกายให้เรามีความแข็งแรง และหลังหวังว่าพวกเราทุกคนก็จะปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า นะครับ จากการปฏิบัติตัวง่ายๆ ทั้งหมดนี้นะครับสร้างเกราะภายในร่างกายให้แข็งแรง ก็จะช่วยให้เราสามารถที่จะสู้โควิด สิบเก้า ไปด้วยกัน ทุกคนจะปลอดภัยทุกคนจะแข็งแรงและปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ด้วยความปรารถนาดีจากศูนย์อนามัยที่ สิบสอง ยะลาขอบคุณครับ